ดวงชะตาประจำ 12 ราศี คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในช่วงวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ดวงชะตาของท่านนั้นจะพลิกผัน ขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมรับบิ๊กเซอร์ไพรส์ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับสำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ต้องบอกว่าดวงชะตาของท่านนั้น ซ่อนความพิเศษเอาไว้มากมาย ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้นก็คือหนึ่งในราศีที่ดวงชะตาของท่านนั้นเกาะกลุ่มอยู่ในดวงชะตาที่ดีเป็นราศีต้นๆ เป็นราศีหัวแถวที่มีเกณฑ์จะพบเจอกับความสำเร็จก่อนใคร ชาวราศีพิจิกนั้นลักษณะนิสัยของท่าน ชาวราศีพิจิกเป็นคนปากตรงกับใจ เป็นคนที่จริงใจ หากรักใครแล้วรักจริง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่มีพิษสงกับใคร ชาวราศีพิจิกนั้นหากตั้งใจจะทำอะไร ก็จะทำอย่างจริงจังและตั้งใจจะทำให้สำเร็จ ชาวราศีพิจิกจุดอ่อนของท่านนั้น ภายนอกนั้นดูแข็งแกร่ง ภายนอกนั้นดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่ลึกๆแล้ว ชาวราศีพิจิกเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนใจอ่อน ยิ่งเห็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเดือดร้อน ชาวราศีพิจิกก็ย่อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ ในบางครั้ง ชาวราศีพิจิกนั้นก็เจ็บถึง2ครั้ง3ครั้ง แต่ชาวราศีพิจิกก็ยังเห็นอกเห็นใจคนอื่น ก็ต้องบอกว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงที่เหลือของเดือนมิถุนายนนั้น ค่อนข้างที่จะเกี่ยวโยงกับลักษณะนิสัยของท่านด้วยเช่นกัน สำหรับงานของชาวราศีพิจิกในช่วงวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ทิศทางเกณฑ์การงานของชาวราศีพิจิกถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในช่วงนี้ท่านจะพบเจอกับบุคคลใหม่ๆ พบเจอกับคนที่มีประสบการณ์ จะนำความรู้มาให้ท่าน จะแลกเปลี่ยนความคิด จะทำให้ท่านนั้นเพิ่ม skill การทำงาน จะทำให้ท่านนั้นมีความเข้าใจงานมากขึ้น หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในงานสำคัญสำคัญเกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญ หรือแม้แต่การประชุมการมีส่วนร่วม ก็ถือว่าในช่วงถัดจากนี้ไป จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ชาวราศีพิจิกหากจะพูดถึงในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นไอเดียของท่านหรือแม้แต่ความคิดของท่าน ค่อนข้างที่จะไม่ได้รับความสนใจมากนัก บทบาทของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ยังไม่โดดเด่นมากเท่าไหร่ แต่ในช่วงถัดจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นความคิดเป็นไอเดียต่างๆ ชาวราศีพิจิกตัวตนของท่านนั้นเริ่มที่จะแสดงศักยภาพหลายฝ่ายหลายคนค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับแนวคิดของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่รวดเร็วขึ้นหรือแม้แต่ความคิดในการแก้ไขปัญหาต่างๆการแก้ไขเหตุเฉพาะหน้าเกี่ยวกับการงานถือว่าชาวราศีพิจิกทำได้ดีอย่างมากก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป เกณฑ์การงานของท่านมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปรับได้โยกย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าทำงานสบายขึ้นหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นกำลังถูกเพ่งเล็งให้ปรับเปลี่ยนเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชา ก็ต้องบอกว่าเกณฑ์ดวงชะตาด้านการงานของท่านนั้นจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องที่ดีอย่างมากรอท่านอยู่ ชาวราศีพิจิกดวงชะตาของท่านเกี่ยวกับการงานต้องบอกเลยว่าเกณฑ์การงานของท่านนั้นจะปรับไปอยู่ในจุดที่ดี และหากชาวราศีพิจิกท่านใด ที่ค้าขายหรือแม้แต่การทำงานอาชีพอิสระต่างๆในช่วงถัดจากนี้ไปการค้าการขายการทำงานของท่านนั้น จะค่อนข้างมีทิศทางไปในเกณฑ์ที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะสะดวกสบายกับท่านไม่ว่าท่านจะไปติดต่อประสานงานต่างๆท่านก็ได้พลังจากดาวพุธการสื่อสารหรือแม้แต่ความคิดต่างๆนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลา ท่านจะพบเจอกับการได้รับความอำนวยสะดวกจากคนรอบข้างหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างเป็นใจให้กับตัวท่านหากชาวราศีพิจิกท่านใดที่ต้องการจะวางรากฐานต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวในช่วงนี้โอกาสจังหวะเวลาของท่านก็มาถึง เพียงแค่ท่านนั้นมีความมานะมีความเพียรมีความตั้งใจเข้ามาด้วยเชื่อว่าทุกอย่างจะไปได้ไกลอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิก ต้องบอกเลยว่าเรื่องเซอร์ไพรส์นั้นก็คือเรื่องงานเป็นลำดับแรกสำหรับชาวราศีพิจิก การเงินของชาวราศีพิจิกนั้นต้องบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกการเงินก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าการงานเลยแม้แต่น้อย ชาวราศีพิจิกการเงินของท่านนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เงินก้อน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมีเกณฑ์ที่ท่านจะรับทรัพย์รับเงินเป็นเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือแม้แต่การได้รับมรดกตกทอดมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เงินได้ทองไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวท่านเองหรือแม้แต่ในฝั่งของคู่รักสามีภรรยา ทั้งหมดนี้ก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ชาวราศีพิจิกในช่วงถัดจากนี้ไป อาชีพเสริม อาชีพพิเศษ งานสำรองของท่าน ที่ท่านใช้เวลาว่างเป็นงานอดิเรก ไม่คิดว่าจะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่ขอให้ท่านรับรู้ไว้ว่า ต่อจากนี้ไปทุกอย่างค่อนข้างที่จะเข้ามาอยู่ในฝั่งของตัวท่าน ท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไร ค่อนข้างที่จะเห็นเงินเห็นทอง ต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่รายได้เสริม รายได้พิเศษ รายได้สำรองนั้น ค่อนข้างที่จะมีมากพอๆกับรายได้ประจำ การที่ท่านใช้เวลาว่างทำงานอดิเรกต่างๆ ดูแล้วจะไม่ได้เป็นเรื่องเล่นเป็นเรื่องเล็กน้อย ต่อจากนี้ไปหากท่านเอาจริงเอาจัง เชื่อว่าท่านจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลากหลายช่องทาง ต้องบอกว่าตอนนี้มือของชาวราศีพิจิกนั้นมือขึ้น หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จง่ายกว่าเมื่อก่อนอย่างมาก ชาวราศีพิจิกการที่ท่านได้ดาวอาทิตย์ดาวพระเกตและดาวพุธโคจรเสริมดวงชะตา ภายในช่วงที่เหลือของเดือนมิถุนายนนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวท่าน หรือเป็นก้าวแรกที่ท่านนั้นจะพบเจอกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นต้องบอกเลยว่าเป็นราศีที่ไม่ธรรมดามีความพิเศษซ่อนอยู่ในดวงชะตามากมาย ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้นทั้งได้บุญเก่า วาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จังหวะโอกาสพร้อมใจกันเข้ามาในตอนนี้ทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น มีเกณฑ์ที่จะปังอย่างมาก มีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จสูงเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิก แต่ทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของชาวราศีพิจิกด้วยเช่นกัน หากตัวท่านมีความเพียรมานะพยายาม เชื่อว่าดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรงอย่างแน่นอน และสำหรับโชคลาภของชาวราศีพิจิกก็ต้องบอกเลยว่า มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่ดาวพระเกตเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ ส่งผลให้ตัวท่านนั้น พบเจอกับเรื่องดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น ท่านจะได้โชคได้ลาภจากความฝัน จากลางสังหรณ์หรือแม้แต่การที่ท่านนั้นมีการไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับโชคลาภ มีอะไรมาดลจิตดลใจให้ท่านพบเจอกับโชคลาภ หรือโชคลาภจะปรากฏให้ท่านเห็น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวของชาวราศีพิจิกได้ทั้งนั้น ราศีพิจิกเอ๋ย ท่านอย่าได้ประมาทดวงชะตาของท่าน หากใครที่ดวงชะตากำหนดมาว่าจะต้องร่ำรวย ท่านก็จะหนีความร่ำรวยไม่พ้น เอาอะไรมาฉุด เอาอะไรมารั้ง ก็ไม่สามารถดึงดวงชะตาของท่านให้ตกลงได้ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะลืมตาอ้าปาก มีเกณฑ์ที่ท่านจะสมหวังสมปรารถนาในทุกๆเรื่อง สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ การทำนายการพยากรณ์นั้นเป็นการทำนายในภาพรวมแบบกว้างๆไม่ใช่เจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้ หากชาวราศีพิจิกฟังแล้วคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคล หากเกิดพลังบวกให้กับตัวท่าน ก็ขอให้ท่านกล่าวคำว่า สาธุ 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 เพื่อให้ตัวของท่านนั้นรับพลังงานดีๆรับพลังงานบวกที่อยู่รอบตัวท่าน ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ